สวัสดีค่ะ นานแค่ไหนถึงจะหาแฟนฝรั่งได้ อ่า หลายๆคนอาจจะเคยคิดนะคะในใจว่า เอ้ย เราจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะหาแฟนฝรั่งได้
คำตอบนะคะ
การที่เราจะหาแฟนฝรั่งได้เนี่ย คำตอบไม่ตายตัวค่ะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ มีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหน มีความถี่ในการเข้าเว็บไซต์มากน้อยแค่ไหน มีความถี่ในการสานความสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นแต่ละคนนะคะ ระยะเวลาในการค้นหาจนถึงขั้นตอนการสำเร็จเนี่ย มันไม่เท่ากันอยู่ที่ skill ของแต่ละคน บางคนเรียนรู้ไวก็หาแฟนฝรั่งได้ไวนะคะ บางคนเรียนรู้ช้า เพราะไม่มีเวลานะคะ ต้องทำมาหากินนะคะ ก็อาจจะเรียนอ่ะไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของ อะไรล่ะ เอ่อ เราหาแฟนฝรั่งเนาะ ใช่ไหมคะ ฝรั่งเนี่ยเราหาที่ไหน เราหาในเว็บไซต์หาคู่ หาในแอปพลิเคชันนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เจอเขา เราใช้การออนไลน์ ถูกไหม อ่ะ เราก็จะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง เราไม่ใช่ว่าแค่คุยคุยคุยกันแล้ว สามารถเป็นสามีภรรยากันเลย ไม่ใช่นะคะ เราจะต้องมีการมาเดทก่อน อ่า ซึ่งกว่าที่เขาจะมาเดทได้มันก็ต้องใช้เวลานะคะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย พรุ่งนี้จะไปหาคุณ อืม เขาไม่ได้อยู่ อ่า จังหวัดใกล้เคียงหรือว่าประเทศข้างๆไทยอะไรประมาณนี้เนาะ อ่า มันจะต้องใช้เวลาชั่วโมงบินกันนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยอย่าใจร้อน แต่ให้รีบๆ รีบอะไร รีบแชท รีบค้นหา รีบหว่านแหหว่านเสน่ห์สาวไทยไปนะคะ รัดใจเขาให้อยู่นะคะ เพื่อที่เราจะได้สำเร็จไวขึ้นนะคะ การหาฝรั่งเนี่ยเราไม่ได้ไปตลาดนะ ที่จะเลือกหยิบมาเลือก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  อ่า อันนี้ถูกใจหยิบใส่ตะกร้า หยิบใส่ถุง อ่า อันนี้ถูกใจหยิบใส่ถุงใส่ตะกร้า แล้วให้แม่ค้าชั่งน้ำหนักและจ่ายเงิน ไม่ใช่นะคะ การหาฝรั่งของเราคือหาฝรั่งที่เป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ยแหละค่ะ เหมือนกับเราสามารถร่วมหัวจมท้ายกับเราได้ สามารถดูแลเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าการหาแฟนหรือหาสามีฝรั่งจะสำเร็จได้ภายในสามวันเจ็ดวัน ทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นขอให้คุณ อ่า ถามตัวเองก่อนเลยว่าคุณอยากมีแฟน คุณอยากมีสามีฝรั่งจริงๆไหม คุณอดทนได้ไหมที่จะรอความสำเร็จในวันข้างหน้า ได้คำตอบให้ตัวเองแล้ว ใช่ เข้าเว็บเดทค่ะ อ่านที่อุ้มโพสต์เยอะๆ อ่านยู อ่า ดู YouTube ของอุ้มบ่อยๆ นะคะ แล้วคุณจะสำเร็จ แต่ถ้าคุณว่าไม่ไหวอ่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มองดูความสำเร็จของเพื่อน ถ้าตัวคุณพิจารณาแล้วว่าตัวเองไม่ไหว อ่า อุ้มก็ขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าอุ้มก็อยากให้ทุกคนนั่นแหละ ไม่ว่าจะมีสามีฝรั่งหรืออะไรเนี่ย ขอให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามอุ้มด้วยนะคะ อ้า อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของอุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ